สวัสดีครับโรงพักระวังภัยวันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมมาดูรถควบคุมฝูงชนหรือรถปราบจราจรครับคุณสุชาติครับ
ครับ รถคันนี้ราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดซื้อไว้สำหรับการควบคุมฝูงชนนะคุณปรีชา
แน่ใจว่าควบคุมได้เหรอคุณสุชาติ
ก็ก็ต้องทดสอบนะเขาบอกว่ารถคันนี้มีศักยภาพมากมากเลยนะไม่ว่าเรื่องของการฉีดน้ำนะครับเรื่องของการที่ว่าสามารถที่จะผลักดันคนออกไปได้
ครับ นี่ตกลงว่าถ้าเกิดเสื้อแดงมาไหวไหม
นะครับ อ่ะ ก็ต้องดูต้องดูว่าฝูงชนมาเท่าไหร่
เสื้อเหลืองมาไหวไหม
ก็ก็ต้องดูศักยภาพคุณปรีชา
เสื้อหลากสีเป็นไง
ก็ต้องดูกันนะ
มาเดี๋ยวท่านผู้ชมครับตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะว่ามีการเตรียมกันยังไงในขณะเดียวกันคุณสุชาติก็จะพาไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับว่า
<laughs> ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ควบคุมฝูงชนนั้นเตรียมการกันอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังอยู่กับกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเครื่องแบบนะครับที่เรียกว่าเป็นกลุ่มปฏิบัติการปะทะกับประชาชนนะครับหากว่ามีการ ชุลมุนหรือมีการประชุมชุมนุมกันขึ้นมานะครับลักษณะของการเตรียมการมีเยอะเลยครับตอนนี้คือมาเตรียมที่จะรอซ้อมในในการควบคู่กับรถคันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผมประกอบกำลังกับรถครับ
ประกอบกำลังกับรถ
ครับ
รถนี่จะอยู่ยังไงแล้วเราอยู่ไงฮะ
รถก็ก็จะมีแบ่งเป็นหมวดอะครับ
ครับ
เป็นหมวดครับมีมีอยู่ห้าหมวดครับ
ครับ
ก็มีรถอยู่ตรงกลางเวลาช่วยฉีดน้ำเวลามี
ครับ
ฝูงชนผู้ชุมนุมเนี่ยครับ
อ่า ครับเราก็เราก็จะอยู่เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมฮะ
ครับผม พวกผมก็เป็นชุดอยู่จับกลุ่มด้านข้างครับ
อยู่ด้านข้างนะฮะแต่รถอยู่ตรงกลาง
ครับ
ครับควบคุมรถด้วย
ครับผมป้องกันรถด้วยครับ
ป้องกันรถป้องกันรถนี่คือป้องกันยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วรถเขามี ไอ้ป้องกันตัวเองอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
หมายจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับคำว่าป้องกันตัวเองเนี่ยผมเริ่มสนใจเลยครับ ไม่ใช่แต่รถแล้วครับทางเจ้าที่ตำรวจผู้นี้ก็ป้องกันตัวเองเหมือนกัน
ครับผม
นี่คืออะไรฮะ
นี่สนับแข้งครับ
เอาไว้ทำอะไรครับ
ในการเวลาฝูงชนเวลามีไม้อะไรก็ตีมาเนี่ยครับ ก็จะช่วย save ร่างกายครับ save หน้าแข้งครับ
จุดที่ควบจุดที่ฝูงชนเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงเนี่ยนะฮะเวลาจะตีเนี่ยเขาจะตีตรงไหน
ส่วนมาก เขาไม่ได้ตีครับตอนเราถือโล่เขาก็ตีแข้งไงครับแล้วมีเรามีโล่กำบัง
ตีแข้งใช่ไหมอ่ะลองลองลองลุกยืนหน่อยเนี่ยลุกยืนลุกยืนหน่อยใช่ไหมฮะ ฮะ ท่านผู้ชมครับสำคัญที่สุดนะครับทางเจ้าที่ตำรวจท่านนี้บอกว่า ฝูงชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยประชุมชุมนุมกันชุลมุนกันเนี่ยนักแข้งเนี่ยนะถูกฟาดก่อนเลยใช่ไหม
ครับผม
เพราะอะไรทำไมถึงฟาดนักแข้งอ่ะ
เพราะว่าเขาก็เรามีโล่ครับโล่ข้างบนครับโล่ข้างบนครับ
อ๋อข้างบนเป็นโล่ไหนโล่อยู่ไหนอ่ะลองลองรบรบกวนขอโล่สักอันนี้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนขอโล่สักอันหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดูกันไปนะครับท่านผู้ชมครับค่อยๆตามผมมานะฮะตามให้ดีๆนะครับว่าลักษณะของตำรวจนั้นที่ป้องกันไม่ให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บก่อนที่ป้องกันรถคันละยี่สิบเจ็ดล้านนั้นต้องทำอย่างไรบ้างอ่ะนี่คือ
ถ้า มาไปสวมหมวกครับ กันอย่างนี้อะไร
โล่ พอโล่ปุ๊บตีโล่ตุ้มตุ้ม
ครับ
ตำรวจไม่เจ็บ
ครับผมติดโล่ครับ
ตีหน้าแข้งเลย
ครับผมส่วนมากเพราะว่าเรากระบองเราสั้นครับพวกม็อบเขาจะเป็นไม้ยาวอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่ะกระกระบองนี่เราทำไงฮะ
กระบองนี้เราคือถ้าไม่ผู้บังคับบัญชาไม่อนุญาตเราก็ไม่ได้ใช้ครับ
อ่าแต่จะใช้โล่เนี่ยเป็น
ใช้โล่อย่างเดียวป้องกันอย่างเดียวครับ
ป้องกันอย่างเดียวนะอ่ะหน้าแข้งหน้าแข้งปั๊บปั๊บเข้าไปตรงนี้ไม่เจ็บ
ครับผมไม่เจ็บครับ
ขอยืมกระบองลองตีหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
นะลองผมจะลองตีดูนะว่าตำรวจจะสะดุ้งหรือไม่เอาละ ตำรวจทีนึงนานๆได้ตีตำรวจนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ได้ไหมฮะ
ตีแรงได้ครับ
ขนาดนี้เลยเหรอ
ตีแรงนี้ก็ได้แรงก็ได้ครับ
โอ้โหนี่แรงๆขนาดนี้ไม่เป็นไรเหรอ โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีไม่มีตัวนี้
แต่ผมก็แข้งคงหักครับ
แข้งหักเลยนะ
ครับผมเพราะว่าสวมหมวกอยู่ก็ติดคือมีหมวกป้องกันข้างบนอยู่แล้ว
ป้องกันข้างบน
ปกติม็อบเพราะไม้ก็จะยาวกว่าเราอยู่แล้วครับ
ครับอ่า
ผมกระบองเรามีแค่นี้
แล้วอ่าคืนกระบองไปอ่าตรงนี้คืออะไร
อันนี้ก็เสื้อเกราะครับ
เสื้อเกราะ นี่กันกระสุนได้เลย
กันกันได้ครับ
หนักขนาดไหนเนี่ย
ก็อันนี้รุ่นนี้จะไม่หนักครับส่วนมากรุ่นนู้นจะหนักครับรุ่น
อ๋อจะมีรุ่นหนักกับรุ่นเบาใช่ไหมฮะอ่ะ
ส่วนมากถ้าเป็นม็อบเขาจะมีไม้แหลมมาด้วยครับอันนี้ถุงมือครับ
ตรงนี้คืออะไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเก็บเก็บกระบองนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีอะไรอีกเยอะครับที่ท่านผู้ชมครับต้องมีอะไรเยอะจริงๆนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับป้องกันไม่ให้ได้รับบาดเจ็บนะตอนนี้คือไม่คิดถึงเรื่องป้องกันชีวิตเท่าไหร่นักใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมครับผม
อืม นี่กระบองนี่คือการตีอ่ะถุงมือถุงมือถุงมือ ถุงมือนี่เหมือนถุงมือนักฟุตบอลหรือเปล่า
ไม่เหมือนครับไม่เหมือน
ไม่เหมือนคนละอย่างกันนะ
ครับผม
อันนี้ดียังไงครับ
อันนี้ถุงมือนี่คือเวลา โดนโดนตีโดนอะไรเงี้ยเราก็มันก็ save ได้ครับเวลาจับเวลามี
อ๋อ อันนี้คือด้านด้านด้านหลังนี่หลังมือนี่คืออะไรฮะ
นี่ก็ save เป็นแบบ save
save ได้นะ
ช่วง
อ่าครับ อ่านี่ save อย่างนี้เลยนะ
ครับ
แล้วก็อีกมือหนึ่งถือโล่ด้วย
ครับ
แล้วก็แล้วป้องกันอย่างนี้ด้วยอ่าลักษณะการถือโล่อย่างเงี้ย อ่าแล้วแล้วนี่คือจับคู่อย่างนี้ตามหลักวิธีการฝึกมา
ครับผม ก็คือการการกระผลักกระแทกครับไอ้ไอ้พังครับ
ผลักกระแทกนะ อ้าวแล้วแล้วอันนี้คือการฟาดการตี
ครับผม
ต้องป้องกันได้หมดเลย
การตีป้องกัน safe ครับตีก็
อย่างนี้
save มันก็พอ save ได้บ้างครับพอหนักเป็นเบาครับ
แขนน่ะแขนน่ะถ้าแขนถูกตีอ่ะหรือหรืออันนี้ป้องกันแขนเอาไว้ก่อน
การตีครับ ว่าเรานี่โล่อยู่แล้วมีโล่อยู่แล้วครับ
อ๋อมีโล่ป้องกันนะ
ครับผม แต่จริงๆแล้วเราจะมีนี่ครับมี ป้องกันแขนมีครับ
อ๋อป้องกันแขนอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูป้องกันแขนอีกทีนะ
ครับผม ครับผม
อันนี้คือป้องกันอาจจะมีกระสุนปืนอยู่บ้างเราไม่รู้อะไร
มีเสื้อเกราะครับ ครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อตอนมีได้ครับเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราโดนโดนโดนยิงครับ
มีดได้ไหม มีดก็ได้ใช่ไหม ครับ
ครับโดนยิงบางคนก็โดนยิงเข้าคออะไรเงี้ยครับ
อ๋อเคยโดนยิงขนาดนั้น
โดนยิงครับมีคน
เคยเจ็บเคยได้รับบาดเจ็บไหมจากการปะทะ
โดนยิง สำหรับผมผมไม่เคยโดนครับแต่รุ่นพี่ว่าเพื่อนๆโดนครับ
รุ่นพี่และเพื่อนๆโดน
ครับผมที่หน้าสภาตอนนั้นคงเคยเห็นอยู่เคยดูอยู่ครับ
ครับอ่าแล้วหนึ่งนี้อย่างนี้ ท่านผู้ชมครับคำถามหนึ่งที่จะต้องถามทางเจ้าหน้าที่นะครับที่อดถามไม่ได้ ม็อบบีบไข่ครับ เคยโดนไหม
ผมไม่เคยครับเคยไม่เคยถึงโดนปะทะกันเพราะว่า
ถามจริงป้องกันไข่อะไรยังไงบ้าง
ก็นี่คือเทคนิคของตัวเองไงคือแบบ
มีไหมฮะ
คงไม่ให้โดนถึงขนาดนั้นคงไม่ยืนเฉยที่จะให้ม็อบบีบขนาดนั้นได้ขนาดนั้น
ไม่ให้มาเข้าบีบใกล้ๆแต่มันชุลมุนมันเยอะคนเยอะฮะ
ใช่ครับคง อ๋อเพราะว่าเราก็มีมันมี เราคือตามระบบการฝึกมันจะมีหลายชั้นอยู่แล้วครับมีหนุนซ้อนมีกระดานแถวเดียวแล้วหมุนหนุนซ้อนมันจะมีหลายขั้นตอนอยู่แล้วครับครับผม
อืม ครับมีอยู่ปีหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยุคของพลตรีสนั่นขจรประสาท
ครับผม
รับผิดชอบด้านการควบคุมฝูงชน ม็อบถูกบีบไข่เคยได้ยินไหมฮะ
ไม่ใช่ม็อบแบบไข่ครับตำรวจโดนครับ
อ่าตำรวจโดนอ่าแหมจริงๆไม่ใช่ม็อบนะท่านผู้ชมตำรวจโดน
ครับผม ครับผม ครับผม
เคยได้ยินไหม
อันนั้นคือกรณีอย่างนั้นคือแบบ มันชุลมุนใช่ไหมครับตอนนั้นคนมันเยอะก็ตอนช่วงนั้นก็คือแบบ
ครับ
อีกก็มีชุดอีกชุดหนึ่งมันจะมีชุดที่ save นี้ด้วยครับ
อ่า
มีมีเหมือนกระจับนักมวยแต่ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ไม่มีครับ
ในชุดของเรานี่มีไหม ไม่มีเลยนะ
จะมีแค่เสื้อเกราะกันกระสุนพวกนี้ครับ
ครับมีเสื้อเกราะกระสุนเอาแล้วขอบคุณมากครับยังไงก็ขอให้ซ้อมด้วยความปลอดภัยนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับท่านผู้ชมตามผมมาอีกนิดนึงนะฮะหมายถึงตรงนี้ผมอดถ้าเกิดไม่ถามคงไม่ได้นะฮะ
ครับ
ป้องกันอะไรครับเนี่ย
อันนี้ป้องกันแขนครับช่วงข้อศอกแก
ไม่ใช่ไว้ศอกกลับม็อบเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ่า ครับนี่ป้องกันแขนป้องกันตีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเพราะว่ารับแบบนี้ได้
ครับ อ๋อรับแบบนี้ได้อืมแล้วมีป้องกันอย่างอื่นอันนี้เดี๋ยวนะฮะอันนี้คืออะไร
ครับ ตอนนี้คือหน้ากากกันแก๊สน้ำตาครับ
อ่าลองใส่ให้ดูหน่อยฮะว่าเราป้องกันยังไงฮะ อันนี้คือติดกับตัวเราเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเวลานอกจากว่าเหตุการณ์รุนแรงจริงๆเขาจะให้ใช้นะครับ
ครับ อ่า อันนี้ป้องกันอย่างนี้เลย แล้วตรงนี้คือ อันนี้คือป้องกันได้เลย
ใช่ครับผม
อ๋อคือถ้าเกิดเราคือรถคันนี้ก็สามารถฉีดแก๊สออกมาได้
ใช่ฉีดแก๊สออกมาได้แก๊สผสมน้ำ
เราก็อยู่ใกล้ๆกับรถ
ใช่ครับผม
แล้วเสร็จปุ๊บแก๊สก็มีโอกาสที่จะเข้าเข้าหูเข้าตาเราได้
ครับ ใช่ครับ
เราก็เลยต้องมีตัวนี้อยู่
แต่แก๊สในรถนี่มันจะไม่มีมันจะไม่มีควันครับ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าผสมกับน้ำมา
อ๋อผสมกับน้ำเลยเรา
มันจะทำให้แสบ
แสบตัวเรา
ครับผม
แล้ว
ใช่
ในน้ำ
ชุดเราเนี่ยป้องกันการ แก๊สแสบตัวและแสบร่างกายเนี่ยเราไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วถ้าเกิดเขาจะฉีดแก๊สเราต้องทำไงฮะ
ส่วนน้อยแต่ว่าส่วนน้อย ส่วนน้อยครับที่มันมันจะเข้าตัวครับส่วนมากจะมีเข้ามาทางอากาศครับพี่
ครับ อ๋อฮะโอ้นี่ชุดแข็งแรงมากเลยฮะ ทั้งหมดเนี่ยสัมภาระที่บรรทุกมาทั้งหมดถ้าเกิดรวมโล่ด้วยรวมกระบองด้วยกี่กิโลฮะ
ประมาณสิบกว่าได้ครับ
ทุกคนแบกคนละสิบกว่ากิโล
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมงทนได้
ก็แล้วแต่ครับว่าเขาจะสั่งมานานขนาดไหนพี่
ม็อบนี่อยู่กันเป็นวันๆเนี่ยเราจะสู้เขาได้ขนาดไหนครับ
ก็ แล้วแต่ครับไม่ได้ก็ต้องได้พี่
ครับหลักการในการที่อยู่กับม็อบเนี่ยสำคัญที่สุดเราคืออะไรครับ
ก็
ถ้าปะทะ
ถ้า
ไม่ใช่ความรุนแรงอะครับ
ส่วนมาก
ไม่ใช่ความแรง
ไม่มีอะครับไม่มีความรุนแรงส่วนมากถ้าว่าไม่ไหวจริงๆเราก็ต้องถอยอะครับ
ครับ
ครับผม
อืมฮะโอ้นี่ก็เรียกว่าพร้อมเตรียมพร้อม รับราชการตำรวจมากี่ปีแล้วครับ
สองปีอะครับ
สองปีเจอม็อบกี่ครั้ง
เจอม็อบมาครั้งหนึ่งครับ
หนักมาขนาดไหนฮะม็อบเสื้ออะไรครับ
ไม่เสื้อเหลืองครับ
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลือง
<laughs> โดนหนักขนาดไหน
ไม่ไม่มีอะไรครับ เพราะว่าอยู่ทำเนียบไม่เหมือนกับรุ่นพี่เขารุ่นพี่เขาผ่านม็อบเสื้อแดงมาครับ
อ่า
ครับ
และหนักขนาดไหนนะเสื้อแดงอ่ะเดี๋ยวเราลองคุยกับรุ่นพี่ดูนะว่าเคยผ่านม็อบเสื้อแดงมาหนักขนาดไหนครับ
มันก็ไม่หนักก็คือลักษณะที่มองมุมมองคนเราอยู่อยู่ที่ว่า
ครับ
คนเราคือการเรียกร้องมันก็มีมีสิทธิ์กันทุกคนใช่ไหมฮะแต่จุดนี้เราต้องมองว่าเออเขามาเพื่อจุดประสงค์กันอย่างไรแต่การปะทะอะไรเนี่ยก็คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยถึงจะเกิดการปะทะครับ
ครับ ครับอุปกรณ์เราพร้อมขนาดนี้ไหมครับตอนช่วงนั้น
ก็ก็คงก็ประมาณนี้นะครับผม
ประมาณขนาดนี้นะคือเราก็มีอุปกรณ์ขนาดนี้
นะครับผม ครับผมเราก็ต้อง save ตัวเองมาก่อนครับ
อยากมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับในฐานะที่เป็นตำรวจรุ่นพี่ครับ
อ๋อก็อยาก คือก็อยากให้คนไทยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขปองดองกันดีกว่า
ตรงนั้นดีกว่านะแต่สำหรับการปฏิบัตินะครับการปฏิบัติงานของเราเนี่ย
ครับผม
อุปกรณ์รวมๆกันแล้วเปรียบเทียบกับนานาชาติแล้วเนี่ย เราอยากเพิ่มอะไรไหมฮะ
อ๋อในเรื่องของ ยุทโธปกรณ์ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ถ้ามองถึงในแง่ของความเป็นจริงก็คือถ้าเราไม่มีในในในแง่ของการเรียกร้องหรือว่าตรงนั้นจุดนั้น
ครับ
มันก็คงไม่ต้องใช้อะไรเราก็คือคนไทยด้วยกันมันต้องมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีกว่า
เรียกร้องด้านจิตใจดีกว่านะ
อย่าเรียกร้องใจผูกพันกันดีกว่าอย่าไปใช้กำลังคุยกัน
ครับ
ยังไงก็
ปองดองสามัคคีกันดีกว่า
ปองดองสามัคคี
ครับ
ดีกว่าอย่าไปอ้างด้วยอะไรนะเขาเรียกว่าเหตุผลคือเรื่องส่วนตัวเหตุผลคือข้อแก้ตัวของแต่บุคคลเพื่อเอาตัวรอดเท่านั้นนะครับ
ครับ รถคันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมที่เป็นไงบ้างฮะ
ก็เข้ามาก็เป็นก็เป็นเป็นปีกได้เหมือนกันก็คือเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความ
อย่างน้อยคือขู่ก็ได้แล้วก็ในขณะเดียวกันคือถ้าเกิดว่ามีการปะทะจริงก็จะเป็นต้องใช้ก็น่าจะดีกว่า
ใช่ครับ เออ คือถ้าถ้าทุ่นกำลังคนไปเยอะนะ
ทุ่นกำลังคนไปเยอะ
ฮะ
แต่แต่คงไม่อยากให้มันไม่มีการใช้รถใช้อะไรมากกว่าคือคนเราน่าจะเออคุยกันดีกว่า
ใช้หลัก ความสามัคคีกันดีกว่า
ครับผม
ครับขอบคุณมากเลยครับ ครับ ครับคุณสุชาติครับคราวนี้เป็นถึงคิวของคุณสุชาติบ้างแล้วครับว่าพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยสิครับว่าการเตรียมพร้อมในส่วนของการสมมติสถานการณ์ขึ้นมาว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นม็อบนั้นเป็นอย่างไรบ้างเชิญคุณสุชาติเลยครับ
ครับคุณปีชาตอนนี้ผมมาอยู่ที่ฝั่งม็อบนะครับว่ามีม็อบนี่มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนฮะตอนนี้ทางฝั่งนู้นนะฮะทางตำรวจเองเขาบอกว่าเขาพร้อมมากเลย
ตอนนี้ก็
นะฮะตอนนี้เราจะเราจะไปเข้าไปกดดันเขายังไงฮะ
ก็จะมีชุด
ครับ
ไอ้เข้าเข้าไปทำร้ายม็อบทำร้ายตำรวจก่อนครับ
เอาเราเราเราจะเริ่มต้นที่จะเข้าไปเพื่อที่จะประท้วงยังไงฮะตอนนี้
ก็จะมี เข้าไปเปิดเปิดตรงนี้ครับ
ครับคือตอนนี้เราตอนนี้ม็อบมีมีเยอะไหมที่ฝั่ง
เยอะครับประมาณเป็นร้อยครับ
อ๋อเป็นร้อยนะฮะตอนนี้เราเริ่มต้นที่จะเข้าไปไปไปชุมนุมแล้วนะฮะที่จะไปกดดันเราจะเริ่มต้นต้นจากตรงไหนก่อนที่จะเข้าไปประท้วง
ครับผม เริ่มต้นจากตรงนี้เลย
ครับเริ่มจากตรงนี้ทีนี้เราจะไปโจมตีเขายังไงฮะ
แต่ก็ ก็จะมีชุดเข้าไป ทำร้ายตำรวจก่อนครับ
อาหารสี่ร้อยกว่าคนนี่เราเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนตอนนี้ตำรวจเยอะมากเลยฮะ
ก็น่าอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะเราจะไปกดดันเขายังไงเพื่อที่จะเข้าไปอยู่สู่เป้าหมายให้ได้
มี
ตอนนี้เขาบอกว่าต้องลุกเลยเราจะลุกเขายังไง
การ ก็มีขว้างปลา ระเบิดขวดมี
โอ้นี่เตรียมระเบิดขวดมาด้วยเป็นระเบิดขวดเลยฮะ
ครับ ก็มีน้ำมันนะครับ
มีน้ำมัน
ครับ
อ่าเริ่ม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 ต้นเลยจะโจมตีอะไรเขาก่อน
น่าจะ
อ่า
ใช้ ลำแรกก็คงเป็นขวดน้ำก่อนครับ
อ่าตอนนี้พร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ
นะตอนนี้เขามีกระบองด้วยตำรวจจะทำไง
น่าจะมีเราก็ เตรียมเตรียมพร้อมไว้เหมือนกันครับเตรียมไว้เยอะเหมือนกัน
อ่า มีเตรียมอะไรบ้างตอนนี้
มี ไอ้ ขวดน้ำมีไอ้
อ่า
เขาเรียกอะไรเป็นกระบองกระบองพลาสติกครับ
ขวดน้ำมัน เอากระบองพลาสติก
ครับ
นี่กระบองพลาสติกเลยเหรอฮะ
แต่
เราเราจะเข้าไงเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจเองเขาบอกว่าโอ้โหทั้งกระบองทั้งอะไรที่ว่าเตรียมพร้อมมาเลยแล้วถ้าเป็นแก๊สน้ำตาล่ะจะจะทำไง
แก๊สน้ำตาก็
ฮะ
แต่แต่ตอนนี้เราคง